Speak Out ช่วงที่สอง
โอ้โห ของเยอะเลยฮะ
รถคันนี้ดีมากเลยดูเลยข้างในเนี่ยกระเป๋าตังค์ iPad โน้ตบุ๊กมือถือ
โอ้โห
มันน่าทุบจริงเว้ยเฮ้ย
งัดเลยพี่งัดเลยไอ้โจรนี่มันทุบทุบทุบที่มัน
โอ้ยลูกพี่
โอ้ย
ทุบทำไมเล่า
ก็มันทุบรถผมเลยละครับนี่แหละครับไอ้สองไอ้สองคนนี้แหละครับ
We found the suspect.
ฮะท่านท่านครับท่านจะซัดเป็ดเหรอครับโอ้ย แถวนี้หาเป็ดยากนะครับท่านซัดม้าไปก่อนได้ไหมครับท่านครับ ซัดม้าได้ไหมครับ
ไม่ใช่เป็ดนั่นครับ suspect เนี่ยแปลว่าผู้ต้องสงสัย
อ๋อครับท่านครับโทษครับ
เงียบๆหน่อย
พี่จะงัดเลยเหรอ
งัดเลยดิ
โอ้โห in front of the police station นี่หน้าสอนอเลยนะพี่
หน้าสอนอกลัวอะไรวะ
ทำไมอ่ะ
พ่อที่อยู่สอนอนี้
อ๋อเป็นสารวัตร
ติดคุกกันเลย
แล้วพูดทำไม
ข้อหาขโมยตู้โทรศัพท์สาธารณะ
อุ้ย
แกอยากได้มือถือไม่มีเงินซื้อให้แกไงแกเลยน้อยใจขโมยตู้สาธารณะเลยเดี๋ยวแกดูต้นทางนะแค่ทุบรถละ มีโบ๊ะมีโบ๊ะ
หุบปาก
เต็มที่แล้ว
เอ้ย ไม่ต้องทุบหรอกครับพี่
ทำไมอ่ะ
ผมมีกุญแจครับ
เอ้าเหรอ
ครับ
โอ้โหพลเมืองดีมีน้ำใจช่วยขโมยสุดยอด
ใช่เลยครับ
ผมดีดีจำจำเลยไม่บอกเดี๋ยวเป็นใครอะเราอ่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่ครับ
โอ้ยตกใจหมดนึกว่าตำรวจ
ก็เป็นตำรวจด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยตำรวจ ว้ายตำรวจ ตำรวจ
นี่แหละครับจับมันไปเลยครับจับมันไปเลย
We have to interrogate him.
ใช่ we have to interrogate him.
ฮะ จะพาไปร้องคาราโอเกะแล้วครับได้เลยโอ้น้องเอ๋ยไม่นึกเลยจะเป็นไปได้ ได้ป่าเมืองไกลจำได้
เฮ้ย บ้าครับ
ทำไมครับ
คาราโอเกะไง
นี่ผู้กำกับก็เต้นไปกับเขาด้วยนะฮะหลุดนี่เขาไม่ได้หมายถึง karaoke เขาหมายถึง interrogate we have to interrogate him ก็คือเราจะต้องพาเนี่ยไปสอบสวน
อ๋อ
เออไปครับผู้กำกับเรารีบไปสวนเขาเลยครับ
สอบสวนสอบสวน
นั่นแหละครับสอบสวนนะครับ
ไปไปไปขึ้นสอนอเลย
สอนอพาผู้ต้องหาทั้งสองคน go to jail
ฮะ
เจลเหรอครับ ได้ครับ
ครับผม
โอ้โหซอยเท้า
โอ้โห
เจลครับ
โอ้ยไม่ใช่ jail นี่
ค่ะ
เอาเจลไหนครับ
หมายถึงว่า go to jail เนี่ยหรือว่า go to prison เนี่ยแปลว่าพาไปเข้าคุก
อ๋อ
ไป
อ๋อไม่ได้ไปเจลนี่เหรอครับ
ไม่ใช่
ขอโทษครับ
ไปค่ะเชิญค่ะ
จะวิ่งเดี๋ยวก่อนจะจะวิ่งทำไม
ไปไปไป
เข้าคุก
ผมไม่ผิดนะครับ ผมไม่ผิดนะผมแค่ขโมย
ใช่ใช่
เป็นคนดีๆไม่ว่า
มีหลักฐานหรือเปล่าเนี่ย
คนเร็วๆเข้าไปอยู่ให้เรียบร้อย
ไม่มีหลักฐานนะคุณ จับได้ยังไงไม่ผิดนะ
ไม่ได้ ทำให้มันดีอยู่บ้านอยู่เมืองหัดทำตัวให้เป็นประโยชน์
เสี้ยนต่ำ
เฮ้ยทำไมมาอยู่ในนี้ไอ้บ้าแกมาอยู่ข้างในสิ
เอาเหรอ
จำไว้อย่าทำเลว
ผมไม่ผิดนะครับ
ใช่ปล่อยผมเถอะ
เรียบร้อยแล้วครับท่านครับ ออกมาได้ไงไปอยู่ข้างในไอ้บ้า มาอยู่ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครก็ได้เอาไม้ตีแต่นี่เถอะ
กลัวช็อตไม่ชัดกลัวช็อตไม่ชัด
มาช็อตใหญ่ขนาดนี้เอาไว้
เป็นคนดีๆไว้อย่าทำให้มันเลว
หมดตุย
ค่ะ
สองคนเนี่ยมีคดีอะไรบ้างรายงานมาสิ
โอเคค่ะ อันดับที่หนึ่ง you are burglar
โอ้ใช่ครับเบอร์เกอร์หมูผมชอบมากครับ
โอ้ผมก็ชอบเบอร์เกอร์ไก่ครับ
ใช่ครับผมก็ชอบเบอร์เกอร์เนื้อใส่เนยแข็งแล้วนะครับโอ้ยโถ่จะบ้าเหรอครับ
อะไรครับ
เขาไม่ได้บอกว่าคุณเป็นเบอร์เกอร์แซนด์วิชเนื้อบด burglar ลอลิงชัดเจนอย่างนี้นะครับก็คือพวกโจรย่องเบาไง
คดีที่สองที่พวกเขาทำก็คือ
อะไรครับ
ล้วงกระเป๋า
ล้วงกระเป๋าเรียก pickpocket นะครับเพราะ pocket คือกระเป๋าแล้วก็ดึงของไป pickpocket นั่นเอง
อย่าเชื่ออย่าเชื่อผมก็โดนเหมือนกันอย่างคุณที่นั่นแหละ
โดนอะไรคะ
ผมโดนล้วงกระเป๋าเหมือนกันครับ
ที่ไหนครับ
หายไปสองพันกว่าบาทครับ
ที่ไหนครับ
โชคดีผมชุลมุนกลับมาคือสี่พัน
เราขโมย นั่นเราขโมยเขาไม่ใช่
เราไม่ควรไปเอาของคนอื่น นอกจากนั้นแล้ว ยังมีการวิ่งราวอีกด้วย
ฮะนี่ราว runner เหรอ
โอ้ย
ไม่ใช่
เออ
นั่นเขาหมายถึงนักวิ่งชาวลาว
เออ
ลาว runner เนี่ยแต่วิ่งราวเนี่ยคือ bag snatcher
ใช่เพราะ bag ก็คือกระเป๋าไง snatch แปลว่ากระชาก so bag snatcher คือพวกพวกวิ่งราวกระชากกระเป๋า ผมก็โดนมันเหมือนกันนะครับ
วันนี้เอาทุกอย่างเลยนะเนี่ย
ตอนไหนคุณนี่หัวล้านใส่ความจริงๆเลย
เอ้าเฮ้ย
ฮะคุณเกินไปแล้วคุณพูดผมเกินไปแล้วคุณพูดผิดแล้วคุณ
พูดเลย
เอาไปเอาไป
คุณ
ครับผม
และสุดท้ายนะคะ ก็คดีเมื่อสักครู่นี้ก็คือขโมยรถ
Car thief
ขาถีบ
เฮ้ย
จะบ้าแล้วคุณผมขโมยรถไม่ได้ขโมยซาเล้งมาขาถีบ
โอ้ยเดี๋ยวเราขาถีบยันในคุกเลยครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นครับใจเย็นครับ
นี่ car thief นะครับก็คือพวกโจรขโมยรถไงฮะ thief ก็แปลว่าขโมยเหมือนกันนะหัวขโมยไงส่วน car thief ก็คือพวกขโมยรถไงฮะหรือขโมยของในรถก็ได้
ใช่ครับ ท่านครับ
ครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ย
คนคนคน
ทางนี้
อยู่นี่
จะวิ่ง
นี่ครับ
จะรายงานนะครับท่านครับ
ท่านคะ
กลุ่มโจรกลุ่มนี้ชอบขโมยของจากนักธุรกิจชาวต่างชาติทั้งสิ้นเลยครับ
นี่ไม่ได้ทำความเคารพอันนี้ตึงเส้น ตึงเส้นเฉย
ครับ
ใช่นะครับ their targets นะครับ target ก็คือเป้าหมายของมันเนี่ยนะครับก็คือ expats อย่างผมเนี่ยนะฮะ
ใช่เลย พวกเราคือ expert ของคุณที่ชมครับ
expert แปลว่าผู้เชี่ยวชาญครับผม
อ๋อเหรอ
แต่ผมหมายถึง expats นะครับ expats นะครับผม มันก็คือพวกนักธุรกิจนะครับที่มาทำงานในต่างประเทศในระยะเวลานานๆนะครับ
ๆ อ๋อ expat เหรอ expat
expats นั่นเองครับ
expat เหรอ
expats นั่นเองครับเออเล่นแต่พวกพวกเนี่ยพวกฝรั่งผมอะทำไมต้องเล่นต่างชาติอย่างพวกผมด้วยล่ะครับ
อ๋อ ต่าง ชาติ
เอาความจริงไหม
เออ
ที่ผมชอบฝรั่งก็เพราะว่าพวกมันรวย แล้วเวลาพวกมันตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ มันฟังไม่ออก อ่าเที่ยวเหวครับผมไปครับไปครับ อีกแล้ว
หัวกระบาลสมองนี่คิดได้แค่นี้เหรอ
ทำไมอ่ะ
ไม่นึกเหรอว่าทำแบบนี้ประเทศชาติจะเสียชื่อเสียงขนาดไหน
เอา
และอย่างนี้ใครจะกล้ามาเที่ยวประเทศไทยฮะ
คือผมเออนี่ แล้วผมจะบอกคุณอีกอย่างนะครับผมว่า it creates a bad reputation. Bad reputation ก็คือชื่อเสียงในทางลบให้กับประเทศชาตินะครับ
ครับผม
เราเป็นแขกบ้านแขกเมือง we are guests, not victims. Victim ก็คือเหยื่อที่คุณจะมาทิมแล้วก็เอาทิมเอาทิมเอาอย่างนี้ครับ ไม่ครับก็คือทิมเอาทิมเอาอย่างนี้ครับ
โอ้โห
เออ
ใจเย็นๆครับ ยังไงพวกเขาเนี่ยก็ทำผิดไปแล้ว They are guilty.
ครับผม
They are guilty ผิด
ผิดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับผมผมผิดครับ
พรุ่งนี้ tomorrow we will take them to court.
โอเค
โอ้คุณ
ค่ะ
ฮะ
ตำรวจใจดีจังเลย จับแล้วพรุ่งนี้ยังพาไปตีเทนนิสไม่ตีที่คอร์ตไหนอะครับ
ครับผม
ก็ได้จะได้ไปตีโต้กับผู้พิพากษาไง
อ๋อฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่คอร์ดนั้น
อ๋อ
คอร์ดเนี่ยหมายถึงศาลพรุ่งนี้จะพาไปขึ้นศาล แล้วถ้าเร็วๆ
ฮึ
ชั่วๆทำลายชื่อเสียงประเทศชาติแบบนี้นะ
ครับผม
รับรองโดน life sentence แน่
ฮะ ผู้กำกับคะ
ๆ ครับ
พวกมันทำให้ประเทศชาติเสื่อมเสียชื่อเสียงแบบนี้
ทำไม
แค่คัดประโยคที่มีคำว่า life แค่นี้เหรอคะ life sentence
นี่คุณครับ sentence มันก็แปลว่าประโยคก็ใช่ครับ
นั่นเห็นไหม
อืม
อ่าใช่ครับแต่ sentence นะครับในภาษานะครับกฎหมายก็คือคำพิพากษาครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะ life sentence ก็คือแกเนี่ยนะโดนพิพากษาติดคุกตลอดชีวิต
ฮะตลอดชีวิต
ไม่ไม่ผมถูกใส่ร้ายผมถูกใส่ร้าย
ใช่ใช่ใช่เขาหาว่าผมเป็นผ่านผู้หญิง
นี่สำนึกแล้วเนี่ย
ใช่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 ผิดหมด
เห็นไหมครับ คนเลวนะฮะหรือคนไม่ดีหรือว่าโจรผู้ร้ายเนี่ยสุดท้ายก็ต้องกรรมตามสนองก็
ฮะ
ค่ะ
ติดคุกติดตารางไปนะฮะ
อ่าทางเรานะคะเป็นพลเรือนเฉยๆนะคะก็อย่าได้เปลี่ยนสถานะเป็นเจ้าทุกข์เลยเนาะ
อ่า
โดยการไม่ประมาทนะคะอย่างเช่นของที่ล่อตาโจรก็ไม่ควรจะเอาไว้ใส่ไว้ในรถ
อืม
ฝรั่งก็บอกว่า be careful, don't be careless นั่นเองครับ
อืม
อืม
be careful ก็คือต้องระมัดระวังนะฮะ ถ้า careless ก็คือเหมือนนะก็คือประมาทไม่แคร์อะไรก็มักจะเจอกันประจำ
ประมาท
ก็หมดเวลาแล้วนะครับ แต่แน่นอนครับต้องขอขอบคุณนะครับ
ค่ะ
คุณโออนุชิตมากๆเลยนะครับครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
และสำหรับคืนนี้ครับ ขอขอบคุณกูลิโกะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่ามาม่าอร่อย และกระซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย เอ เอส สาม จี น้ำยาล้างจานไลปอน F โออิชิกรีนทีห้าสิบ ปีเชฟรอนประเทศไทย น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮคลาส แล้วก็นมเปรี้ยวพร้อมดื่มดีไลท์นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับ และคืนนี้นะครับ เราทั้งสี่คนลากันไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ